สวัสดีครับอยู่กับเกมโซนกันอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคเยี่ยมเลย
อันนี้อยู่ในเกม
เกมอะไรอ่ะไม่อยากรู้
อะไรนะบุ๊กอะไรไม่รู้ว่า
Book 2
Brookhaven อะไรนั่นแหละ
นิววิญญา
<coughs> อันนี้เรามาเป็นหมอ
ไม่เอาอ่ะหนูจะเป็นตำรวจ
เอาเชิญเลยตามบาย
<laughs> โอเคเยี่ยมเลย
นี่ นี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่
เอาอันนี้สถานีอันนี้สถานี
มานี่มานี่ตามมานี่มา
อันนี้มันสถานี
ตามมานี่ครับคุณพี่
มันไปไหน
เดี๋ยวแป๊บนึง มานี่มานี่ มานี่
อ้าวจะขี่ม้า
อยู่เฉยๆมานี่
ไม่
เอามานี่
บ๊ายบาย พี่ยาก็ไอ้นี่ม้าหนูไปดิ ลองดูดิลองดูดิมันจะสามารถไอ้นี่ได้ไหม ไหนลองดู <laughs> ได้ได้
มานี่ตามมา
เอา เร็ว
ตามมา
โอเค
ไปโรงพยาบาลเร็ว
งั้นออกจากม้ากันไปโรงพยาบาลบ้าหรือเปล่า
ใช่โรงพยาบาลบ้า รู้ได้ไงเนี่ยเกมนี้เนี่ย อันนี้อ่ะ เฮ้ย มีรูอะไรข้างบนด้วย
ไหน
ขึ้นไปปะ
เอาดิเอาบนไดก่อน
ไหนอะบันได
เราซักผ้า
โอ้โห
เฮ้ยทำไม
เดี๋ยวเอาไปตรงนู้นเอาไปตรงนู้นเอาไปตรงนู้นเอามานี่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 
เกิดผิด
โอเค เดี๋ยวนะ ไม่ได้
ได้ไหม
ปึ๊บ ได้แล้ว เหมือนมาก
เหมือนอะไร
เหมือนมากๆ
เหมือนอะไร
Zombie
ตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ เฮ้ยเหมือน Zombie มาบุกเลยอ่ะ
ไหน ขอ
เนี่ยตรงเนี้ย
ลองฉีดให้ฉันหน่อยสิมา
โอเค เนี่ยนั่นน่ะ
มานี่มานี่นอนนี่ให้
มันนอนไม่ได้ นอนได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ อ่ะ ลองฉีด จื
จะฉีดแล้ว
ด
เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่า มัน
มัน
เกิดอะไรอ่ะ
สิวอะ
มัน เฮ้ย รู้สึก ว่า เฮ้ยตัวสีเขียว เฮ้ย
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 ไปก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้ว เฮ้ย อย่าเพิ่งไปสิเนาะ
เอาบันไดฝังไว้ด้วยไปแล้วนะ
โอ้ เนื้อมนุษย์นี่
ดีดี
ฉันได้กิน
ฮะ
ไหนไหนไหน
หมาหรือเปล่า
ได้กิน ไหน ดูสิ โอ้โหกลิ่นหอม
เร็วเอา รถ
ฉันได้กิน ฉันได้กิน ไปเลยไปเลย
อ้าวมันมาแล้ว
สไลด์
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
มานี่เร็ว
เพื่อนหนีเร็ว
มาเร็ว
เพื่อนหนีเร็ว
มาเร็ว อยู่ไหน
มันมาแล้ว
หิว หิวเนื้อ มาเร็ว
ไปกันนะ กินเจ้าแว่นตัวนั้นดิ
กินเนื้อหมา เป็นไง Zombie ขี่สเก็ตบอร์ด
นะ Zombie อะไรอะ
เงียบ
ไม่ตายไม่โดนหรอก
เงียบเงียบ มานี่เร็ว
บ๊ายบาย
มาเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตามมาสิอีหนู
หนูแอบอยู่หนูแอบอยู่
เอาหายเฮ้ยเฮ้ยอย่างเท่เลย
เห็นว่าอะไรวะเนี่ย
ได้กิน ได้กิน
Zombie มันจะมาแล้ว
กระเด็น เอาหาย กิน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 
ไม่โดน
เงียบ
ไม่โดนอ่ะ
เอา มาเร็วเดี๋ยวขุดหลุมฝังศพให้
ไม่ ขึ้นบันไดกัน
เอาอันนี้ตีหัวเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บายบาย
มานี่
อะไรอ่ะ
มานี่เร็วๆอีหนู ดึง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 นี่ได้ตัวแล้ว เอามันไปฉีดเป็นสาร Zombie
ดีๆข้าวสารสนทนาก้าว
เอานี่ไปซะปุ้งปุ้
ไม่โดน
งปุ้งนอนตายเลยนอนตายเร็วนอนตายนอนตายนอนตายเลย
ไม่
เอาเงินปะ อ่ะยอมอ่ะเอาไปเอาเงินไป
ไม่มีเงิน
อันนี้เอาเงินไป ให้เลย เอาเข้าไปยังไงอะ <laughs> Zombie หลงทิศ มานี่
ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้ว
ไม่ จะต้องใจ
ไม่โดนหรอก
เห็นจบไหม
อะไรวะน่ะ
ปาใส่หัวนี่ปะเนี่ยโอ้ตัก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 เป็นไงเป็นไงเป็นไง แกไม่ยอมใช่ไหม
เฮ้ยฉีดยาสลบ ฉีด ฮัลโหล เป็นว่าอะไรวะเนี่ย ฉีดยาสลบแล้ว ยาแก้ไวรัส ยาแก้ไวรัส
มาแล้ว
ฉีด
เอาอันนี้มันยาหลอดเดิมไม่ใช่เหรอ บุ้ม
โอ๊ย
ตายซะ บุ้ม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 
ฉีดยาแก้ ฉีด
ไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลยอีหนู เอ้ยกลับไปเป็นเหมือนเดิม
เสียวหลังจัง อะไร
<laughs> ดูตัวสิ
พิมพ์นั่งพิมพ์ย่าดูดิดิดูที่เคาน์เตอร์ดิ หนูพิมพ์อะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะดูที่เคาน์เตอร์ดิพี่ย่า
พอดีฉันกลับมาเป็นหมอเหมือนเดิม
ดูที่เคาน์เตอร์ดิ <laughs> ตื้อ
<laughs> ตัวเตี้ยนะเราน่ะ ไปเป็นตำรวจดีกว่า
เฮ้ยเป็นด้วยเป็นด้วย
ไหนก็ตรงไหนนะนี่ตรงนี้จ็อบ
ไหนอะจ็อบตรงไหนอะ
น้องบนเนี่ยกลายเป็นโพลิสหัวโพลิสข้างบนตรงนี้แล้วก็จ็อบแล้วก็ตึง
ไป ว้าว policeman
ไปเป็นตำรวจขาหัก นี่
นี่ได้เป็นตำรวจ ได้เป็น policeman
เดี๋ยวจะไปจับผู้ร้าย
จับไอ้นี่เปล่า
พิมพ์ ไหนดูสิ
จับ Zombie ด้วยหรือเปล่า
โอ้โห ไม่มี Zombie นะเพื่อน
ตอนเมื่อกี้เองเป็น Zombie ไม่ใช่
จริงเหรอไม่รู้เลย
ใช่ ใช่ ปึ๊ม
แต่เป็นเอ้ยขอเป็นไอ้นี่ดีกว่า
เป็นอะไร
เอ้าขังตัวเอง เอ้า
ติดเชื้อหรือเปล่าแกขังตัวเองอ่ะ
เออ14 วันโอเคเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้14 วันนะเพื่อน
เออติด
เฮ้ย
เองติดโควิดไงเองติดโควิด
เจอช่องลับ
ต้องรับอะไร
รู้แล้วว่าทำไมโจรถึงออกได้
ฮะ
โอ้ my god <laughs> มันมาส่วนไหน เฮ้ยมีหลายที่เลย
วีวอวีวอมีโจรออกจากคุกมีโจรออกจากคุกวีวอวีวอวีวอ
เฮ้ยไอ้บ้า
ตรงสถานีตำรวจมันไม่มีที่จอดเลยนะ
แกห้ามพูดอะไรนะ
เฮ้ย
โย่ ปุ้ง <laughs> ปุ้ง
จับ
เราไม่โดนไว้เอ้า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 
เอาหายไปเลย จับแล้ว
ยังเพื่อนยังไม่โดนหรอก
เอ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยหนังเหนียวเหรอหนังเหนียว
บุ้ม
หนังเหนียว ฮัลโหล
บุ้ม แกไม่ได้ไงหรือว่าแกเป็นโจร <laughs> ระเบิด เอ้าตาย
ใจผมเป็นโจร
ทำไมนะทางตัน
อันตันไหนอะ
ทางตันห้อง
ไหนวะ
ทางตันห้องห้อง โอ้ยย
โอไฮโอ
เอาไม่แอบมองเฮ้ย
อันนี้ จับ จับ
เรียกหอเฮ้ยไม่มีใครอยู่เลยเพื่อน
ฮ่อฮ่อฮ่อ
เป็นโจรดีกว่า อยู่ไหนอะโจร
ฮออยู่ไหนอะ นี่คืออะไรอะ
นี่เป็นโจรแล้ว ว่าไงตำรวจ
เฮ้ยเป็นโจรด้วยสิ
บุ้ม เอ้ย
เฮ้ย ย่า
มันสำหรับพรีเมียมอะ เราไปหาอันอื่นดีกว่า
เนี่ยแต่งตัวแบบนี้ดิ
จากหมอสู่โจร
มา
จากหมอสู่โจร
ไม่ หมอก็ไปตำรวจแล้วก็ไปโจร
โอ้สูงจังครับ สูงมาก
หมอโจรหลวด
เฮ้ย
นี่มันโอ้เปิดทีวีได้ด้วย
เราจะไปขโมยของบ้านวากันเถอะเพื่อนๆ
ว้าวน่ารัก
ไหนดูสิ
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
Zombie เหรอ Zombie เหรอ
ดิ้งดอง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 
ใครมากดบ้านเนี่ย
ดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดอง
พัสดุหรือเปล่า
ดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดอง ทำไมเข้าไม่ได้ดิ้งดองดิ้งดอง
ล็อกประตูเลย
วันนี้เพื่อน
อ้าว พี่ย่าลองออกไปหน่อยได้ไหม
ไม่อ่ะ
ได้ ขังพี่ย่า
โอเค thank you เพื่อน
ขังพี่ย่าในขอดูกล้อง นี่ไงเจอแล้วพี่ย่าสวัสดี ทำไมกูเซฟ
เปล่าหรอกไม่ได้ทำลาย <laughs> ทำลายไม่เป็น มา กดตู้เซฟโอ้กดไม่ได้งั้นสงสัยต้องใช้แผ่นดิบ ถึง
หยุดนี่คือการปล้น
กันปล้น <laughs> ปล้นของบ้านตัวเอง <laughs> เฮ้ยทำไมมันหยิบเงินไม่ได้ นี่ได้มาแล้ว เออนั่งพัก
ไม่
ไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนโอ้อีโออี
มานี่ เอาหาย
ออกมาแล้ว
เออไม่เลยเดี๋ยวค่อยกัน
เอาเงินบ้านตัวเองไม่เอา
แมวรวย
โอ้โห
เอาไปเถอะ
งั้นเดี๋ยวจะมาขโมยบ่อยๆ
เออขโมยไป
เอาเงินไปซื้อขนมดีกว่า
ซื้อนมเหรอ
เงี้ยเงี้ย
เดี๋ยวมาที่นี่เดี๋ยวเตรียมเค้กไว้ให้
กระดึง โอ้โหเป็นโจรนะไม่ใช่แขก
สะพ้ายไงสะพ้าย
เงี้ย
รู้จักไหมสะพ้าย
สรุปตำรวจเต็มหน้าบ้าน เงี้ยเงี้ยเอาเงินไปซื้อขนมดีกว่า
เอาไปซื้อ